สวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมาบ้านพ่อสุพี่หรือเซียนสุพี่นี่นะคะ เลขเพิ่น แยกบนแยกล่างนะคะงวดที่ผ่านมานี่ค่ะเขา94บนตรงๆนะคะ มักจะเขาโตเน้นนะคะ เพิ่นแยกให้เป็นเลขหลายโตจริง แต่ว่ามักจะเขาโตเน้นงวดนี้เพิ่นก็แยกให้คือเก่าแล้วเพิ่นก็เน้นให้นะคะข้างล่างเน้นให้หางเดียวข้างบนก็คล้ายๆกันนะคะ มักจะออกตัวเน้นจะเน้นให้งวดนี้จะเน้นตัวใดเขาไปชมน้ำกันเลยค่ะ
เอาปากกาท่องเฮ็ดไว้มันจังสิขังนั่นน่ะเห็นบ่
เพราะมันสิออกสิปากกาท่องเขียนเนาะ
บัดนี้เลขสามตัวมันผมบ่เรียกเอาตัวนี้ซื้อที่มันมีสองตัว มันมี5กับ7
จ้าเนี่ย
ผมเลยเรียกเอา7นี่
ค่ะเดี๋ยวนะคะเด้อ
เลขสามตัว หมดก้อน
นี่ของงวดที่แล้ว ออก94เนาะพ่อเนาะ
มันก็ว่า94บนปานใดนั่น
94บนปานใด
เขา 94บนนะครับ
ถ้าเจ้าว่าซี่ดับน่ะนะคอมเมนต์มาว่าซี่ดับเก้าเก้าดับบนซี่กระดับมันมานำกันนี่มันกอดกันมานี่
ครับผม ผมว่า สิ คือมันสิเอาหมดซะเรียกกัน หลักร้อยมันมี7 กับ 5เอาเลขผมมันออกเลขดับมาใน4งวดแล้วดิ
มันคือบ่ดับสนะ นี่ เลข3ตัวพ่อให้794แม่นว่าพ่อ
แม่นครับนี่หลักร้อยมันตัวหนึง
703กับ 794นี่สถิติของเก่าเด้อพี่น้องเด้อนี่ของงวดที่แล้วนะคะ หลักฐานยังอยู่นี่แต่ว่านนทิยาบ่ได้เอามา
งวดวันที่1 สิงหาคมสถิตินี่
อันมันต้องมีอันเมื่อกี้ที่ว่าหนูเขียนเนาะตัวใหญ่ๆอันนี้ลายมือพ่อเล่านะคะ
นี่นนทิยาอันว่าอันปากกาท่องมันจั
<laughs> พ่อบ้าน
งขัง
ปูใส่ก็หายมาพอได้ล่องเขียนนะเนาะ
ไอ้ ปากกาเพิ่นเอาไปเฮ็ดยันเพิ่นเลยว่าเอาไป
นะคะ ออกตัวเน้นนะคะ94 794เลขออกหา94แล้วก็2ตัว94ออกตัวเน้นนะคะ
หลักร้อยมันมีสองตัวเลยเรียกว่า7นี่ครับ
แต่วันนี้พอแล้วเฮ็ดให้นะคะ ให้พอแล้วเฮ็ดไว้เดี๋ยวนนทิยาสิลอกให้แล้วก็ได้ให้ฟังเพิ่นเว้าก่อน
นี่ครับ ม้วน
อันนี้ของงวดนี้งวดวันที่16สิงหาคม2565วิ่ง7วิ่ง8นะครับ
บนล่างคือเอาหั่นน่ะ
คลิปก่อนในแอดมินแล้วเรียกวิ่งเพราะเพิ่นไปลงให้เบิ่งแล้วนะครับ
ระหว่าง8กับ7นี่ มันเสมอกันนี่บ่ได้เด่นตัวเดียวเลยงวดคือบางหันดิ เพราะว่า8กับ 7มันซิ่งกันมาจักตัวใดสิมาแห้ง
วันที่ 16
ครับ
มันพร้อมๆกันอยู่บัดไปนั่งสมาธิเมื่อคืนนี่มัน อยากมาพร้อมกันจักใด ย่าน8เข้าอยู่
ยัน8เขาอยู่ที่
แม่น อัน8เข้ามันมีตัวเดียวเลยนี่
86
แม่นครับ นี่ผมไปนั่งสมาธิเฮ็ดได้เมื่อคืนนี่ผมเลยเขียนไว้นี่686กับ468นี่ เลข3ตัว
อันนี้งวดไม่ได้สิซูมให้เห็น อันนี้เป็น อันนี้เป็นลายมือ ลายมือพ่อนะคะ โอ้เลข8เพิ่นก็ได้เนาะจ้อยให้
ช่วยดัก
83 นะคะเลขวิ่งเลขแล่นมัน7กับ8บ่พ่อ
แม่นครับ
3เลขบนเพิ่นจับคู่ให้72 75 76บ่ค่ะ
แม่นครับ
81 85 86นะคะข้างล่างก็74 70 79 83 80 89เดี๋ยวนนทิยาจะลอกตัวใหญ่ๆให้เด้อค่ะเด้อเพราะว่านนทิยาก็ตาบ่ดีเพื่อพ่อแม่พี่น้อง
เอา
FC ตาบ่ดีคือกันนะคะ
เลขสามตัวไปนั่งน้ำมือบ่ไปลองมึงบ่
เอาค่ะเอาคือเก่านะคะ
เอาสามตัวน้ำครับพ่อ
สามตัวมันสิมี เดี๋ยวเด้อผมสิเขียนให้
ครับผมเขียนเลยครับนี่เอาสดๆเลยเอาตอนเขียนนี่เลยค่อยคัด
จังขังบ่ลุง
18 68
ทั้งครั้งเดี๋ยวเพิ่นสิว่าเขียนเอาเองบ่สิว่าอีก
แล้วก็ 468เอาไปเล่นสองตัวนี่แหละครับ
สองคู่มันบ่ค่ะ
แม่นครับ
868กับ468แต่นนทิยาสิลอกตัวใหญ่ๆให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ
จำผิดแล้ว
พ่อหนูสิให้พ่อเป็นผู้บอกหนูสิเป็นผู้ลอก บน
บนจับบนนี่72 75 76ครับ
72
75
75
76
76
ติด8ก็มี81 85 86ครับ
81 85 86 3ตัวเลยค่ะ
สามตัวครับ สามตัว686
6 8 6
468
4 6 8
ครับผม
เลข3ตัวเน้นตัวใดพ่อ
เลขสามตัวนี่ผมบอกกำกึ่งครับ
เลข2ตัวเน้นตัวใด
เลขสองตัวไปทาง6ครับ68
68เน้นหางเดียวบ่ค่ะ
นี่ครับตัวหนึ่ง78 76นะ
76 86
ให้เป็นนักตัวนี้ได้เลย
นัก86นะครับ
แม่นครับ
ข้างล่างเลยพ่อ
ข้างล่าง74 70 79ครับ
74 70 79
78 83 80 89
83 80 89ตัวเน้นข้าง
มีเลนสองตัวสองหางแต่ว่าให้ไปมี79นี่ให้เป็นร่องเด้อ แต่ว่า83นี่เอาให้เน้นๆเลยครับ
เน้น83
แม่นครับ
ตัวร่อง79
แม่นครับ เดี๋ยวมึงอยู่นี่ตามที่ไปเฮ็ดมึง
อ๋อวันนี้พ่อมั่นใจเขาบนเขาล่างแล้วป่ะค่ะ
แม่นครับ
นะคะพ่อสุพี่หรือเซียนสุพี่นี่นะคะงวดวันที่16สิงหา2565นะคะพ่อแล้วให้เลขบนนะคะแยกบนแยกล่างให้นะคะ สำหรับข้างบน72 75 76 81 85 86เน้นที่76กับ86นะคะสำหรับเลข3ตัวก็มี2คู่นะคะมี 686 468นะคะ สำหรับข้างล่างก็จะมี74 70 79 83 80 89นะคะเน้นที่83สำหรับข้างล่างทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
สำหรับตัวเน้นเพิ่นอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเน้นก็เน้นอีหลีนะครับ ต้องเน้นแบบสุดๆเลยเด้อนะครับเพราะว่าเพิ่นเน้นย้ำใดมาย้ำนั่นทุกมื้อนี่
มักสิมาตัวเน้นเนาะลุงเนาะ วันนั้นเน้น
มาตัวเน้นเลยครับ
วันนั้นเน้นหาเน้น 3หาเนาะ
ก็เน้น
งวดนั้นเน้น3หารไปออก
3 5กับมา 53
53ครับ
วันที่ผ่านมาเน้น94ก็ออก94เนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม
นะคะ พอแล้วก็ให้
งวดนั้นเลข3ตัวงวดก้อนก็เป็นเน้น714
เน้น714เลขออก
มัน
417 นะคะ
ครับผม
นะคะ นะคะ
เขามาแล้วหลายงวดนะครับ จนบ่นับงวดนะครับถูกจนชินแล้ว
ยังบางผู้บนเจ้าของถือ
ครับ
ปืนถือค่ะ
ผู้อื่นถือ
ผู้อื่นถือนะครับคนรอบข้างถูกจนชิน
เมื่อหันผมลงคลิปไปนั้นอสมเสียเบิ่นกลุ่มอสมถือหมดเลยครับ
อ๋อ
เพราะว่าไปเมื่อนไปเฮ็ดงานอสมผมเลยลง ไล่อสม
นะคะจดไว้แคปหน้าจอไว้แล้วนะเลขพอแล้วมักจะออกตัวเน้นนะคะ
แคปหน้าจอเอาไว้ครับ
แล้วงวดนี้เลขดับเด้งวดนี้ก็ได้ ดับทุกอาจารย์เด้
7 กับ 8 นี่บ่
โอ้ยหนู
ดับ 6ครับ
ลาบแล้วว่าเลขดับเนี่ย
ดับ 6
วันนั้นก็ว่า
ของกระเจ้าดับ6
ที่ดับสันซี่ก็มาเก้าดับบนสันเก้าก็มาบนโอ้
ก็ยังว่าผมฟังกระเจ้าว่า 4คือดับของผมคือติดเอเลสนั่น94นี่หันเด้อนี่
นี่อยากให้
ไหมเป็นตัวเด่นจ้อยไหม
ครับ
งวดก้อนนี่
งวดก้อนเป็นตัวเด่นนี่เนาะ
เป็นตัวเด่นของผมเลยดินี่
พ่อเอางวดนี้พ่อบ่ได้เอาปากกาท่องเขียนฟังได้บ่ล่ะ
ไม่ได้เขียนครับผู้เพิ่นเอาให้มือแรกเอาให้แล้วก็เลยล่องมือซื้อไหม
เอาปากกาท่องเขียนข้างบนแม่ออกข้างบนเก้าสิ
นนทิยาเนี่ยว่าอ่อน
งวดที่ผ่านมา
ตาฟังบ่กับบ่ได้ฟังหยังมันของแท้อยู่เด้อ
ปากกาท่องเขียน
กับปากกาท่องอีหลีเนาะปู่เพิ่นเอาให้ปู่เพิ่นไปเขียนยัน
ออกอีหลีเนาะพ่อเนาะ
บ่ทันได้หมดเพิ่นเลยว่าเอาไปเฮ็ดต่อในค้ามันขังหมดว่า
ครั้งอีหลี ออก94บนเลยนะคะงวดที่ผ่านมาวันนี้เขาก็มาค่อยติดตามน้ำกันพ่อแล้วก็ให้แยกบนแยกล่างคือเก่านะคะ
งวดก่อนนี่หลักร้อยมันเอามันเน้นเอาตัวเดียวโพดกับมันเอาสองตัวคือจังนี่ไข่อยู่งวดก่อน เรียกเอาตัวนี้หลักร้อยมันมี5กับ7ครับ
ครับ
ได้เรียกเอา7
วิ่งเลขแล่นนี่7กับ8มันบ่
ก่อน
แม่นครับ
มีเลขวิ่งเลขแลนของงวดนี้นะครับเบิ่งจากลายมือของคุณพ่อเลยนะครับ
เล ขวิ่งเลขแล่น 7กับ8เดี๋ยวจะเขียนไว้แล้วค่ะเด้อ ดูนี่แหละหังเขาดีแมันบ่พ่อ
มัน
บ่เรียนแบบไผ
บ่ได้เรียนแบบไปครับ
ไปแบบนี้แล้วก็เขาดีคือกัน
นี่แหละครับบ่มี
รอบแล้วค่ะเด้อเลขพ่อสุพี่หรือเซียนสุพี่งวดวันที่16สิงหา2565นะคะ ผู้ใดมักวิ่งมักแลนพ่อแล้วให้วิ่ง7กับ8นะคะแล้วก็แยกบนแยกล่างให้สำหรับข้างบน72 75 76นะคะ81 85 86นะคะ เลข3ตัวกับ686 468นะคะตัวเน้นของเลข2ตัวบนกับ76กับ86นะคะ สำหรับข้างล่างพอแล้วก็ให้74 70 9 83 80 89เน้นที่83หางเดียวนะคะทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นแนวทางของพ่อสุพีหรือเซียนสุพีนะคะ ให้ตามให้นนทิยาก็มาตามให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อนะคะจดไว้แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
จังหวะของเจ้าอ่อน 8มันตาย มีตั้งแต่73กับ63เลยเขาเจ้าที่นี่
เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อให้พี่น้องสุขๆมันๆล่ำๆรวยๆครับ
บัดนี้ ของผมมันมี 73 นี่มันออกบ่ได้นี่ เนี่ยมันออกบ่ได้นี่
บ่ค่ะ
ผมก็บอกให้ฟังคืองวดก่อนนี่เห็นบ่ มันออกบ่ได้
95มันออกมันได้มันนั่งหัวกันที่พ่อว่า
แมนมันออกบ่ได้
นางหัวกันมันออกก็ได้
มันเลยออก 94งวดนี้ตัวใดนั่งหัวกัน
ครับผมแมนครับ ของเขาเจ้ามัน73นี่
ค่ะ
73 63มันออกบ่ได้อีกเดียวนี่
ถ้าออกได้เป็น74มันว่าพ่อ
คัน
คันออกได้เป็น 74
แมนก็เป็น 74เป็น79จังซี่ บัดนี้มันเป็น73ของเพิ่นมันออกบ่ได้มันสิออกตัวนี้เดี๋ยวนี้ ออกตัวนี้นี่
มันจะออก 83
โอ้
ออก83นี่ครับนี่
หลายอาจารย์เลย
หลายอาจารย์เรามันสิเป็น
ผมบ่มักครับ
ฮะ
ผมบ่มักเลขดัง
เนี่ยผมเลยว่าเลขดังของเขาเจ้าคือกันกับ95นี่เห็นบ่5กับ95นี่
ครับ
ของพระเจ้ามันดังครับ
ครับ
บัดนี้มันดังตัวนี้ครับตัวนี้
ดัง 37มันบ่ป่ะนะ
73ครับของพระเจ้า
73
มันสิออกมานี่แหละเดียว
มันสิออก 83
มันสิออกใกล้ๆกันนะพ่อเนาะ
ใกล้บ่กันครับนี่
มันเฉียดเฉียด
งวดที่ผ่านมานี่ดัง 95มันออก94งวดนี้ดัง 73 มันสิออก 83
ของ แม่นครับนี่มันออก 94นี่เห็นบ่มันออก94นี่เห็นบ่
มันจะออก83นี่ที่
แม่นครับ
โอ้สมพ่อเน้นให้ 83เป็นแนวทาง
ครับผม
ล่างนี่
หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเด้อเพิ่นเน้นหางเดียวคือ 83นะคะ
เน้น83 นะครับล่างเน้น 83
โชคโชคมันมันเฮงเฮงปังปังค่ะ
คันเจ็ดเขาเจ้ามาแห้งมันสิออกเป็นตัวนี้
ครับ